สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชั่วโมงนี้รายวิชาทัศนศิลป์นะครับ เจอกันกับครูเหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการฝึกไล่ค่าน้ำหนักสีครับ ก่อนที่เราจะไปฝึกไล่ค่าน้ำหนักของสี ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานที่จะนำไปสู่การวาดภาพระบายสีให้มีความสวยงามนะครับ นักเรียนต้องทำความรู้จักคำว่าน้ำหนักหรือความอ่อนแก่ภาษาอังกฤษเรียกว่าโทนนะครับ ค่าน้ำหนักคือค่าความอ่อนแก่ของบริเวณที่ถูกแสงสว่าง และส่วนบริเวณที่เป็นเงาของวัตถุ หรือความอ่อนความเข้มของสีสีหนึ่งหรือหลายสี เช่น สีแดงมีความเข้มกว่าสีชมพู หรือสีแดงมีความอ่อนกว่าสีน้ำเงินเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ยังหมายถึงระดับความเข้มของแสงและระดับความมืดของเงา ซึ่งไล่เรียงจากมืดที่สุดก็คือสีดำไปจนถึงสว่างที่สุดคือสีขาว น้ำหนักที่อยู่ระหว่างกลางจะเป็นสีเทา ซึ่งมีตั้งแต่เทาแก่ที่สุดจนถึงเทาอ่อนที่สุดนะครับ การใช้ค่าน้ำหนักนะครับ จะทำให้ภาพดูเหมือนจริง มีความกลมกลืน ถ้าใช้ค่าน้ำหนักหลายๆระดับ จะทำให้ภาพมีความกลมกลืนมากยิ่งขึ้น และถ้าใช้ค่าน้ำหนักจำนวนน้อย ที่ต่างกันมาก จะทำให้เกิดความแตกต่างหรือความขัดแย้ง หรือการตัดค่าสีกันที่ครูมักพูดเป็นประจำ เมื่อนักเรียนระบายสีแล้วไม่เกิดความกลมกลืนกันนะครับ ความสำคัญของค่าน้ำหนัก 1. ให้ความแตกต่างระหว่างรูปพื้น และก็ความแตกต่างระหว่างรูปทรงกับพื้นที่ว่าง 2. ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว 3. ให้ความรู้สึกว่าภาพนั้นเป็น2มิตินะครับ และภาพเป็น3มิติแก่รูปทรง ภาพเป็น2มิติแก่รูปร่าง 4. ทำให้เกิดระยะความตื้นลึกระยะใกล้ไกลของภาพ และ 5 ครับนักเรียนทำให้เกิดความกลมกลืนประสานกันของภาพ ครับนักเรียนเดี๋ยวครูจะสาธิตวิธีการไล่ค่าน้ำหนักของสีให้นักเรียนทุกคนได้ดูกันนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเชิญรับชมครับ เริ่มต้นด้วยการไล่ค่าสีที่ ในกลุ่มสีแดงก็คือสีแดง สีชมพู และสีขาว เริ่มต้นที่สีแดงครับนักเรียน วิธีการลงสีชอล์กนะครับ ก็คือให้ใช้วิธีการลงสีในลักษณะของการหมุนสี หรือการขดสีเป็นวงกลมนะครับ จะทวนเข็มหรือตามเข็มนาฬิกาแล้วแต่ความถนัดของนักเรียนนะครับ เริ่มแรกก็คือลงสีแดงคือกดน้ำหนัก มือค่อนข้างที่จะเข้มเลย จากนั้นค่อยๆผ่อนค่าสีลง การผ่อนค่าสีลงครูจะเรียกว่าการ soft สีนะครับ ลงเข้มแดงเข้มแล้วก็ค่อย soft สีลงเรื่อยๆนะครับ เป็นค่าน้ำหนักของ สีแดง นะครับ ระบายสีไปเรื่อยๆ ลงสีแดงไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำการ soft สีลง ครับ เมื่อสีแดงเรียบร้อยสีต่อไป ก็คือสีชมพู สีที่2นะครับของการไล่ค่าน้ำหนักของสี เราจะเริ่มต้นบริเวณที่เรา soft สี แรกก็คือสีแดงนะครับ ในบริเวณค่าสี ที่เรา soft สีลงมาครับ ลงเข้มทำการเกลี่ยให้สี มันเนียนเข้ากัน แล้วก็มีความกลมกลืน มีความ smooth และตามด้วยสีสุดท้ายคือสีขาวบริเวณ ส่วนกลางของ รูปวงกลมรูปนี้นะครับ ค่อยๆเกลี่ยให้สีนั้นเนื้อสีนั้นกลมกลืน แล้วก็เนียน มีความ smooth เข้ากับสีชมพูแล้วก็สีแดงค่อยๆทำนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสีที่2ครับ สีเขียวครับ สีเขียวแก่ สีเขียวอ่อนและสีเหลืองครับ เริ่มต้นที่ ลงสี เข้มก่อน การลงสีชอล์กนะครับ ต้องเริ่มต้นที่ลงจากสี เข้มไปหาสีอ่อน หรือสีแก่ไปหาสีอ่อนนั่นเองนะครับ เทคนิควิธีการเช่นเดียวกับการลงสีแดงเมื่อสักครู่นี้ครับ ลงเข้มเราทำการ soft สี ทำการ soft สีครับ และตามด้วยสี เขียวอ่อนครับ และตามด้วยสีเหลืองครับ ให้นักเรียนฝึกนะครับ ฝึกการไล่ค่าน้ำหนักของสี เมื่อเราฝึกเรื่อยๆฝึกบ่อยๆ เราก็จะรู้เทคนิคนะครับและวิธีการและมีความเข้าใจในเรื่องของ สีชอล์ก มากยิ่งขึ้นนะครับ สีชอล์กไม่ใช่เรื่อง ยากเกิน ความสามารถและการฝึกฝนนะครับ ต่อไปไอ้ลงสี ส้มนะครับ ลงเข้มแล้วซอฟสีเช่น เคยนะครับ การไล่ค่าสีหมายความว่าระบายวัตถุ1ชิ้นนะครับ เป็นวัตถุเป็นรูปร่างอะไรก็แล้วแต่ ถ้านักเรียนอยากให้มันมีมิติ นักเรียนต้องลงสีมากกว่า1สี ถ้าลงสีแค่สีเดียว ภาพมันจะแบน มันจะไม่เป็น3มิตินะครับ แล้วก็ต้องลง2สี3สี แต่ต้องเป็นสีที่อยู่ในโทนเดียวกัน ใกล้เคียงกัน อยู่ในกลุ่มโทนที่สามารถเข้ากันได้นะครับ ลงสีส้มแล้วก็ทำการซอฟสี จากนั้นก็ตามด้วยสี แล้วก็เช็ดเนื้อสีที่มัน เป็นก้อนๆนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยสีเหลืองครับ สีชอล์กเมื่อเราลงไปสักระยะหนึ่งนะครับ มันจะเกิดเนื้อสีหรือว่าเศษสีที่เราได้ ระบายลงบนพื้นกระดาษ วิธีการเราห้ามใช้นิ้วมือหรือ ข้างๆมือปัดนะครับ ให้ใช้พู่กันปัดอย่างเบามือออก ไม่งั้น มันจะเลอะภาพของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยสีขาวครับ เกลี่ยให้เนียนครับ และสีที่4ครับ สีน้ำเงินครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียน ฝึกระบายสีเป็นภาระงานทั้งหมดมี6สี แต่วันนี้ครูจะลงให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง ประมาณ4สีนะครับ ลงเข้มทำการซอฟสีเหมือนเดิมครับ ทำอย่างไรเวลาเราระบายสี เราจะ ไม่เราถึงจะไม่ ระบายมันออกนอกกรอบหรือล้นกรอบ เมื่อใกล้กรอบหรือ รูปภาพที่เราวาด เราก็ค่อยๆครับ ผ่อนเบามือลง มันก็จะควบคุมการลงสีได้ อาจจะตามด้วยสีฟ้าครับ เข้มแล้วก็ซอฟต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สีขาวครับ โอเคครับ ครูจะลงให้นักเรียนดู สีสีก่อนนะครับ และอีก2สีนะครับ ครูจะให้นักเรียน ฝึกเอง โอเค ต่อไปนะครับ ครูจะลองระบายสี กล้วยหวีนี้นักเรียนดูนะครับ เริ่มต้นที่สีแรกเข้มสุดในโทน สีเหลือง กลุ่มสีเหลืองก็คือสี เหลืองส้ม นะครับ ลงสีเหลืองส้มไปก่อนนะครับ เข้มแล้วก็ซอฟสีเหมือนเดิม เทคนิคเหมือน รูปวงกลมเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ตามด้วย บริเวณ เราต้องดูลักษณะของแสงเงาด้วยนะครับ แสงเงาจะตกกระทบตรงบริเวณส่วนกลาง ก็แปลว่าส่วนกลางของกล้วยก็จะมีความสว่าง นะครับ แล้วก็ตามด้วยสี เหลืองแก่ นะครับ ลงไล่ลงมาเป็นสีที่2รองจากสี เหลืองส้มนะครับ สังเกตนะครับ เวลาคุณครู ลงสี สมมุติว่าในกล้วย1หวี มันมีหลายลูก ครูจะลงทีละลูกก่อนนะครับ ครูจะไม่ลงทีเดียวทั้ง3ลูกเป็นไปไม่ได้ เราจะไม่สามารถลงทีเดียวทั้ง3ลูกแล้วให้มันเกิดความสวยงาม รายละเอียดมันจะขาดหายไป แล้วก็ตามด้วยสีเหลือง อ่อนนะสีสุดท้ายนะครับ เก็บรายละเอียดสีขาวบริเวณส่วนที่เป็นแสงเงานะครับ ต่อไปก็ลูกที่2ครับ ส่วนนี้มันหลบแสงนะครับ เราก็ต้องลงเข้ม ส่วนที่มันหลบแสงคือมัน ส่วนมืดนิดนึงครูก็จะลงสีส้มเติมลงไปนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ เติมข้างบนนิดนึงนะฮะ อันนี้สีส้มนะครับ แล้วก็ใช้สี เหลืองส้มมาเกลี่ยเป็นสีที่2นะครับ ให้มันมีความกลมกลืนกัน เมื่อนักเรียนฝึกสี ชอล์กไปสักระยะหนึ่ง นักเรียนจะรู้ว่า มันมีเทคนิค เอาเมื่อเราลงสีไปแล้วเมื่อมันผิดพลาด เราสามารถแก้ไขได้นะครับ แต่การแก้ไขนั้นต้องฝึกเยอะๆ จะเกิดความชำนาญ นะครับ สมมติว่าเราลงสีอ่อนไปแล้ว เราอยากเพิ่มเติมรายละเอียด เราสามารถลงสีเข้มได้ ทับสีอ่อนไปได้ แต่เราก็ต้องเอาสีอ่อนมาเกลี่ยอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ สเต็ปของมัน แต่ธรรมชาติแล้วก็คือการลงสีชอล์กให้ลงเริ่มต้นสี เข้มไปหาสีอ่อนนั่นเองนะครับ แก่ไปอ่อน จำไว้อย่างนี้จะแตกต่างจากสีไม้นะครับ สีไม้ต้องเริ่มต้นจากสี อ่อนไปหาสีแก่นะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ สีขาวครับ สีขาวนี่เป็นตัวช่วยให้สีมัน smooth และกลมกลืนกันทั้งภาพนะครับ โอเคครูก็จะเก็บรายละเอียดส่วนบนนิดนึงนะครับ สีน้ำตาล สีเหลืองน้ำตาลนะครับ การใช้สีชอล์ก เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนระบายสีเสร็จนักเรียนต้องเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ หรือผ้าให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นเวลาเรามาลงสีเรื่อยๆมันก็จะเลอะมันก็จะเปื้อนกันทำให้ภาพมันเกิดความสกปรกนะครับ เก็บรายละเอียด นะครับ โอเคครูใช้ตัดเส้นนิดเดียวนิดนึงตัดเส้นด้วยสีนะครับสีน้ำตาล โอเคต่อไปจะลงเงานะครับเงา ครูเคยบอกว่าถ้าไม่จำเป็นให้หลีกเลี่ยงการใช้สีดำเพราะสีดำมันเป็นสีที่ไม่ได้อยู่ในวงจรสีเป็นสีสังเคราะห์รูปแบบพิเศษขึ้นมาฉะนั้นเงาให้เน้นไปใช้การใช้สีน้ำเงินเข้มสีม่วงอย่างเงี้ยนะครับในการลงเงา ต่อไปการตัดเส้นสำคัญมากการเส้นของภาพครูใช้ดินสอสีหรือสีไม้ครับสีดำนะครับ ตัดเส้น เทคนิคของครูนะครับ การตัดเส้นคือเราสามารถตัด แบบไม่ต้อง เส้นให้มันมีความต่อเนื่องได้แต่นี้ครูจะตัดเส้นแบบ ให้มันมีน้ำหนักของเส้นที่เราตัด คือไม่ตัดทั้งภาพนะครับ เว้นไว้บ้างบางส่วนอย่างเงี้ยครับ นี่ครับเก็บรายละเอียดเรียบร้อยประมาณนี้ครับนี่คือการ ไล่ค่าน้ำหนักของสีโดยการใช้สีชอล์กครับแล้วก็จะได้กล้วยลักษณะแบบนี้ เรียบร้อยครับฝากเด็กๆนักเรียนทุกคน ไปฝึกเป็นการบ้านด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเข้าสู่ภาระงานของสัปดาห์นี้เป็นแบบฝึกทักษะที่5เรื่องของการฝึกไล่ค่าน้ำหนักสี นักเรียนวาดวงกลมขึ้นมาทั้งหมด6วงกลมนะครับ6รูป โดยให้นักเรียน ลงสีให้ได้ในลักษณะแบบนี้ครับ สีแดงสีเขียวสีเหลืองสีน้ำเงินสีน้ำตาลและกลุ่มสีม่วง ในลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่คือภาระงานของสัปดาห์นี้ เมื่อทำงานชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปส่งครูลงในอัลบั้มเช่นเคยครับ ชิ้นงานนี้เป็นการฝึกทักษะ ฉะนั้น คะแนนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเคครับนักเรียนสำหรับสัปดาห์นี้ เนื้อหามีเพียงเท่านี้อย่าลืม ส่งการบ้าน และตั้งใจทำงานด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับนักเรียนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ